สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นรายการกรุงเทพ 24 ชั่วโมงเราอันแรกที่จะทำเป็นรายการที่ตั้งใจจะให้ พี่น้องชาวไทยและคนไทยทุกคนได้รู้จักเมืองหลวงของเรา กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นฐานะเมืองหลวงของประเทศไทย หลายท่านอยู่กรุงเทพยังไม่รู้เลยว่าที่กรุงเทพเรามีอะไรดีที่ไหนเรามีอะไรที่เป็นสิ่งดีๆที่ควรรู้หรือต้องรู้หรือเรามีอะไรที่เรายังไม่รู้ที่เราอยากรู้ หรือมีอะไรที่มันเป็นปัญหาที่เราควรแก้ไข และอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นโอกาสดีๆที่เราไม่รู้ นะครับวันนี้รายการกรุงเทพ 24 ชั่วโมง ผมโคสิตสุวิจิตรก็จะขออาสาเป็นผู้ที่จะ นำไปให้ท่านผู้ชมได้ไปดูสิ่งที่น่าสนใจต่างๆเพื่อให้คนไทยทั้งประเทศได้รู้จักเมืองหลวงเราเมืองหลวงเป็นที่รักเราให้มากยิ่งขึ้นนะครับ รายการกรุงเทพ 24 ชั่วโมงเลือกที่นี่หลักกิโลเมตรที่0จุดแรกซึ่งอยู่ในเขตพระนคร เขตนี้มีความสำคัญมากก็คือเป็นเขตที่มีการย้ายเมืองหลวงเราหรือราชธานีเราจากกรุงธนบุรีมาสู่ที่เขตพระนครนี้ โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชท่านได้ทรงมีดำริในการย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรีมาสู่ที่นี่และตั้งที่นี่เป็นฐานะเป็นราชธานีนะครับนั้นบริเวณของเขตพระนครเนี่ยก็จะมีโบราณสถานมากมายสถานที่สำคัญมากมายสำคัญที่สุดที่รู้จักไปทั่วโลกก็คือพระราชวังของเรานะครับหรือเรียกว่าแกรนด์พาเลซที่ฝรั่งรู้จักกันดีและยังมีอะไรสำคัญอีกเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวจากที่นี่และเขตนี้คือเขตที่เป็นศูนย์กลางอำนาจของการบริหารกรุงเทพมหานครนั่นก็คือที่ทำงานของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือเรียกศาลาว่าการอยู่ที่นี่นะครับและมีอะไรหลายอย่างน่าสนใจที่ผมจะพาพวกเราไปดูไปเห็นไปดูอะไรที่ดีๆอะไรที่เป็นปัญหาและโอกาสต่างๆของเขตพระนครนะครับซึ่งมีอะไรมากมายตลอด 24 ชั่วโมงที่เราจะรวบรวมสิ่งน่าสนใจมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับไปด้วยกันนะครับ
นี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่สวยงามครับสำหรับการทำความรู้จักกรุงเทพมหานคร ในรายการกรุงเทพ 24 ชั่วโมง โดยหลักกิโลเมตรที่0ตรงนี้ถือเป็นเพียงหลักกิโลเมตรเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นครับ แต่สำหรับการใช้งานจริง ๆ นั้น จะถูกแบ่งออกไปตามถนนเส้นต่างๆ ที่ใช้ออกเดินทางนอกเมือง เช่น หลักกิโลเมตรที่0ของถนนพหลโยธิน จะตั้งอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ใช้งานจริงเป็นจุดเริ่มต้นบอกระยะเส้นทางภาคเหนือครับ หลักกิโลเมตรที่0ของถนนสุขุมวิทอยู่ที่แยกเพลินจิต ใช้งานจริงเป็นจุดเริ่มต้นบอกระยะเส้นทางภาคตะวันออกครับ จุดที่ 3 นั่นก็คือหลักกิโลเมตรที่0ของถนนเพชรเกษม อยู่ที่วงเวียนใหญ่ ใช้งานจริงเป็นจุดเริ่มต้นบอกระยะเส้นทางภาคใต้ และจุดสุดท้าย หลักกิโลเมตรที่0ของถนนมิตรภาพ ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพครับ อยู่ที่หลักกิโลเมตรที่ 107 ของถนนพหลโยธิน ในเขตจังหวัดสระบุรี ใช้งานจริงเป็นจุดเริ่มต้นบอกระยะทางสู่ภาคอีสาน โดยป้ายบอกระยะทางกรุงเทพจะบวก 107 กิโลเมตรไว้แล้ว ดังนั้นหลักกิโลเมตรของทางถนนเพชรเกษม จะต้องบวก 107 นั่นเองครับ
โอ้นี่เราก็มาถึงบริเวณที่ถือว่ามีความยิ่งใหญ่ แล้วก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมอำนาจของการบริหารกรุงเทพมหานคร จากกิโลเมตรที่ศูนย์เนี่ยเดินมาที่เนี่ยไม่ไกลเท่าไหร่เลยนะครับ ทุกคนสามารถเดินมาที่นี่ได้ ถ้าขับรถเนี่ยมันจะงงมาก เพราะว่าในนี้หลายคนขับมาจะหลง มาป้ายบอกทางอะไรเนี่ยมันเคยชัดเจน แล้วก็บางทีต้องวนไปวนมา แล้วที่ยืนอยู่เนี่ยนะครับคนนึกว่าเป็นลานห้องกว้างเป็นลานกิจกรรมอะไร จริง ๆ แล้วเนี่ยนี่คือที่จอดรถ นะใต้ตรงนี้เป็นที่จอดรถของศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร นะครับ เพราะว่าที่นี่คนต้องมาใช้บริการมากมายที่จอดรถที่อยู่ในอาคารไม่พอ นะครับ แล้วตรงนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้เนี่ยหลายรอบๆนี้เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ที่สำคัญมาก นะครับ แต่ตรงนี้ที่สำคัญที่สุดคือเรามาที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครซึ่ง มีประวัติความเป็นมาซับซ้อนและหลายคนยังงงอยู่นะครับ ว่ากว่าจะมาเป็นศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเนี่ยมีการยุบมีการเปลี่ยนมีการปรับโครงสร้าง นะครับ จากเทศบาลมาสู่เป็นกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปคุยกันนู้นหน่อยนะครับ เทศกิจทำอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อนี่เขามาเฝ้ากทมครับ
ฮะ
เขามาเฝ้ารอบกทม
ไอ้รถนี่มาเฝ้ารอบกทม
ครับผม
เฝ้าอะไรอ่ะ
เฝ้าตามจุดเนี่ย
เฝ้าอะไร ของหายเหรอ
ไม่ใช่คือดูแลความเรียบร้อย <laughs> ความปลอดภัย
มาดูแลครับเรียบร้อยแล้วเทศกิจจริงๆมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง
มีหลายอย่างครับ
คนบางคนยังไม่รู้นะเทศกิจทำอะไรบ้างจริงนะ
มีครับ
ทำอะไรบ้างเนี่ย
มีก็ดูแลจัดระเบียบผู้ค้า
จัดระเบียบผู้ค้าก็คือหาบเร่แผงลอย
ครับก็ ครับผมแล้วก็อำนวย ความสะดวกด้านการจราจร
ให้ความสุขจราจร
ครับผมครับ
แล้วมีหน้าที่อะไรอีกอำนวยความสุขจราจรทำอะไร
ครับก็ ถ้าเผื่อว่าตรงไหนเขาเดือดร้อนเกี่ยวกับ ผู้ค้าทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลงไป จัดระเบียบให้เขา
ทะเลาะกันก็ไปจัดระเบียบไง
ครับก็คือจะมีผู้ค้าเจ้าใหม่มา
แย่งกัน
ครับ แล้วก็บางทีเขาหยุดไปเนี่ยแต่ว่ามีคนมาเสียบแทนเงี้ยเราต้อง
อ๋อ พอหยุดไปโดนเสียบเลย
ครับ <laughs> เพราะว่าบางทีเขา
<laughs> แล้ว
ชวนกันมาบางทีเห็นที่ว่างอะไร
พอโดนเสียบไปเจ้าของที่เดิมมาทะเลาะกัน
ครับผมครับผม
ตีกันไหมเคยชกกันไหม
แต่ที่ผมอยู่มายังไม่มีนะ
ไม่มีแล้วเราก็ต้องไปเคลียร์ให้ว่าตรงนี้เป็นของใคร
ครับ ครับผม
มีทะเบียนไว้เหรอถึงรู้ว่าของใคร
มีครับเขาก็จะมีรายชื่อผู้ค้าที่เขาขายก่อนแล้วก็จะมีรายชื่อที่เขต
อำนวยจราจรดูเรื่อง
ก็ทำทุกอย่างครับเกี่ยวถ้าหัวหน้าใช้มาก็ต้องทำได้หมด
ทำหมด
ครับผม
ใครทำอะไรก็ต้องทำ
ครับผม
โอ้แต่ความสะอาดไม่เกี่ยวนะความสะอาดก็จะมี
ความสะอาดก็ จะแจ้งเจ้าที่รักษาครับสมมติมีต้นไม้ล้มอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแจ้งงานรักษาให้มาจัดเก็บเราก็คอยโบกจราจรให้เขา
มีเยอะไหมเทศกิจทั้งกรุงเทพมีกี่คนอ่ะ
เขตผมก็มี200ครับ
นี่เขต
เขตพระนครครับ
พระนคร มี200คน
ครับผมแต่
น้อยไปไหมหรือมากไปไหม
ก็ กำลังดีครับเพราะว่าพื้นที่นี้มันกว้างครับเขตพระนคร
อ๋อ
โอ้โหนี่หรือบางกอก
เนี่ยครับ บริเวณศาลา ว่าการกรุงเทพมหานคร ที่ตรงนี้เนี่ยเก่าแก่มากนะ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกเทศบาล นครกรุงเทศบาลนครกรุงเทพมหานครเดิมก็ไปเช่าบ้านของคุณหญิงลิ้นจี่อยู่ที่กรุงเกษม ต่อมาเมื่อ 2484 เนี่ยก็เลยย้ายมาเพราะว่าที่ทางไม่พอมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ 2484 ถึงตอนนี้ก็ 73 ปีแล้วนะฮะ ตอนนี้ปัญหาที่เห็นว่าแออัดมากเลยในนี้ผมก็เคยมาติดต่อราชการบ่อยนะครับแล้วเราก็เห็นว่า ขณะนี้คนไม่พอจริงๆแล้วเรามีเขาเรียกกทม2ที่ว่าการแห่งใหม่ อยู่แถวดินแดงนะฮะนั่นใหญ่โตโมโหลานแต่ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมยังไม่ย้ายเข้าไปสักทีหนึ่งเพราะตรงนี้เนี่ยมันแออัดแล้วไม่พอ ทราบว่าที่นี่น่าจะมีโครงการอนาคตน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ได้เป็นพิพิธภัณฑ์บรรจุเรื่องราวของกรุงเทพมหานครไว้ที่นี่ นะครับ เรื่องราวประวัติความมาก็มีมากมายทีเดียวนะครับที่เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
ต่อจากจุดเริ่มต้นของกรุงเทพมหานคร คุณโคสิตก็ได้เดินทางมาอีกหนึ่งสถานที่ครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญมากๆในกรุงเทพ เพราะเป็นจุดศูนย์รวมอำนาจของการสั่งการทุกอย่าง นั่นก็คือศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนั่นเองครับ วันนี้เราจะไปดูกันว่าที่แห่งนี้จะมีความสำคัญมากมายขนาดไหน ประวัติจะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ โดยจุดเริ่มต้นของศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนั้น เริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อปีพุทธศักราช 2476 ครับ ตอนนั้นได้มีการยกเลิกมณฑล โดยพระราชบัญญัติระเบียบราชการบริหารราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช 2476 โดยจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาคไว้เป็นจังหวัดและอำเภอ เป็นการยกเลิกมณฑลต่างๆ คงเหลือเพียงจังหวัดพระนครและธนบุรี ที่มีการปกครองต่างจากจังหวัดอื่นๆ ตามสภาพภูมิประเทศและความสำคัญ ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองหลวง ต่อมาก็ได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติจัดระเบียบเทศบาลพุทธศักราช 2476 ครับ โดยพระราชบัญญัติจัดตั้งเทศบาลนครกรุงเทพพุทธศักราช 2479 ซึ่งทางเทศบาลเริ่มเปิดดำเนินงานจริงๆในวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2480 โดยเช่าบ้านของคุณหญิงลิ้นจี่สุริยานุวัฒน์ที่ถนนกรุงเกษมเป็นสำนักงานที่แรกครับต่อมาพระยาประชากิจกรจักรซึ่งดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีณขณะนั้นได้เสนอต่อรัฐบาลซึ่งมีจอมพลแปลกพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีว่าเทศบาลนั้นต้องการจะมีสถานที่ทำงานเป็นของตนเองและได้พิจารณาเห็นว่าตึกแถวรอบบริเวณตลาดเสาชิงช้าและตลาดเสาชิงช้าเป็นสถานที่ที่เหมาะสมและอยู่ในย่านพระนครจึงเหมาะในการตั้งให้เป็นที่ทำการเทศบาลต่อมาในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2484 เทศบาลจึงได้ย้ายสำนักงานจากถนนกรุงเกษมมาตั้งที่ตำบลเสาชิงช้าซึ่งเป็นที่ตั้งศาลาว่าการกรุงเทพมหานครในปัจจุบันนั่นเองครับ
ไอ้อุโมงค์เนี่ยบางคนไม่รู้ไม่ใช่อุโมงค์หลบภัยอะไรนะนี่คือทางเข้า ที่จอดรถใต้ดิน นะฮะเราจะเห็นว่าที่เมื่อกี้ผมบอกตรงนั้นเป็นที่จอดรถใช่ไหมฮะเรามาดูว่าเป็นไง พอดีเดินผ่านแล้วเลยอยากให้ ทุกท่านได้เห็นบางคนไม่เคยมากรุงเทพไม่รู้ว่าตรงนี้คืออะไรนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยดู เนี่ยข้างล่างนี่ใหญ่มากเลย อันนี้ก็ ถ้าอยู่ข้างนอกจะไม่รู้ว่าที่นี่เป็นที่จอดรถใต้ดิน นะครับ ตรงนี้ฝนตกได้เหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้เขาพยายามทำให้ดูเป็นวิวมีหินกาบมีอะไรต่างๆให้ดูสดชื่นบ้าง เนี่ยครับคือที่จอดรถใต้ดินเมื่อกี้ที่เรายืนอยู่ข้างบน เราเห็นว่ามี ทางขึ้นลงหลายด้านนะฮะทางนี้จากคนภายนอกก็ขึ้นลงได้ นะฮะตรงนี้ก็มีที่ชั้นหนึ่งยังมีลงไปอีกชั้นหนึ่งเลย นะครับอันนี้จอดรถได้เป็นพันคัน ใครถ้ามาแถวนี้ก็หาที่จอดรถไม่ได้ก็ลงที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นนี่เลยไหมมันไปดูนี่เลยไหมฮะทางนี้เป็นทางออก แต่ตรงนี้ปัญหาคือเวลาฝนตกอะใช่ไหมเวลาฝนตกจะทำไง แล้วกรุงเทพเราก็ตอนนี้ก็เข้าช่วงหน้าฝนแล้ว งั้นช่วงหน้าฝนก็จะเป็นปัญหานะครับเพราะว่าประชาชนก็ต้อง จอดรถแถวนี้ลำบากหน่อยแต่ก็มีทางที่ว่าเมื่อกี้ที่เราเดินลอดมาเนี่ยครับก็มาขึ้นตรงนี้ได้ก็จะ ตรงนี้จะไม่เปียกฝนใช่ไหมฮะ เราไปกินกาแฟดีกว่า
แหมพาเดินเที่ยวมาสักพักตอนนี้คุณโคสิตก็เริ่มคอแห้งแล้วล่ะครับเดี๋ยวเราจะมามองหาร้านขายกาแฟใกล้ๆกับศาลาว่าการกรุงเทพกันหน่อยครับว่าแถวนี้จริงๆแล้วมีร้านกาแฟอะไรอร่อยบ้างครับ